สรุปวิธีหา ออมนิทริกซ์ ทั้งหมดในแมป Omni Adventure Omnitrix Classic นะผม เป็นผู้เริ่มเล่นใหม่สามารถกด E เพื่อรับได้เลยที่หลุม Omnitrix นะครับผม ถ้าเป็นคลาสเกวนกับเควินแล้วจะไม่สามารถรับได้นะครับ ส่วนต่อไปนะผม นาฬิกา Alien Force นะครับผมนะ ต้องมีนาฬิกา Classic Mastery หนึ่งร้อย นะครับผม แล้วก็เงินอีก ห้าร้อย เทเดไนท์นะ ถึงจะรับได้นะครับผมนะ ให้มาที่ร้าน มิสเตอร์ Smoothie แล้วคุยกับแอสมัสแล้วกดอัปเกรดได้เลยครับผม ต่อไปนะครับผม นาฬิกา Ultimate ครับ ต้องใช้ทั้งหมด สาม ชิ้นส่วนนะครับผมนะ ชิ้นส่วนแรกนะครับผมนะ เราสามารถหาได้ใกล้ๆเลยนะครับผม อยู่ตรงที่ฟาร์มจุด ดี เอ็น เอ Alien นะครับผม ซึ่งต้องใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เทเดไนท์ นะครับผม มีโอกาสแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้นะครับผมนะ ชิ้นส่วนที่สองนะครับผมนะ หาได้จากตามสถานที่ ห้า สถานที่นะครับผม ซึ่งมีโอกาสเกิดในทุกๆ สิบห้า นาทีนะครับผม แล้วเวลาเกิดออกมาก็มีโอกาสเก็บแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันยังไม่เกิดก็รอกันไป สิบห้า นาทีนะครับผม ชิ้นส่วนนี้นะผม ถ้าจะเอาให้ชัวร์นะผม เปิดเซิร์ฟ V เอาเองเลยง่ายกว่าครับผม มันจะสุ่ม หนึ่งในห้า พื้นที่นะครับผม แล้วก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนสถานที่ แล้วก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดที่เดิมนะครับผม ชิ้นส่วนสุดท้ายนะผมหาได้จากดันไฮบริดนะ ซึ่งก็ให้ตีตัวไฮบริดได้เลยครับผม และตัวไฮบริดก็ส่วนใหญ่จะ drop ชิ้นส่วนนี้นะครับผมนะ แต่ตัวไฮบริดเนี่ยจะ drop อยู่สองอย่างนะ ก็คือ ดี เอ็น เอ ของตัวมันเอง เราสามารถสแกนได้ แล้วก็ Ultimate Core นะผมที่เป็นชิ้นส่วนสุดท้ายนะ และพอมีครบแล้วนะผมก็ให้ไปหาอัลบิโดนะ ซึ่งอัลบิโดก็อยู่ในห้องของอัลบิโดเลยนะผม มีลักษณะชุดแดงหัวขาวนะผม กด E ได้เลยนะผม แล้วเขาก็จะวาร์ปเราไปในที่สถานที่ต่อสู้กับเขานะผม ซึ่งเขาก็จะใช้เอเลี่ยน Ultimate ฮิวมังกาซอจัดการกับเรานะผมนะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเอาชนะมันมาให้ได้นะผม หลังจากที่อัลบิโดมันตายแล้วเนี่ย ก็จะ drop Ultimate ก็วิ่งเข้าไปกด E ค้างเพื่อรับได้เลยนะผม